สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลูกก็โดน อันฟอล หมูตอบปมอันฟอล ใบเฟิร์น พ้อคนเป็นแม่จะพูดอะไรได้ อึ้งซ้ำ นายณภัทรก็โดนอันฟอลด้วย เป็นประเด็นให้จับตาขึ้นมาทันที เมื่อมีคนจับสังเกตว่าแม่หมูพิมพกาได้อันฟอลโล่ไอจีดาราสาว ใบเฟิร์น พิมชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทรเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อย้อนดูก็พบว่าไม่มีรูปที่แม่หมูและใบเฟิร์นร่วมเฟรมกันอยู่ในไอจีแม่หมูเลย ทั้งในงานวันเกิดแม่หมูในปี 2565 และทริปหวานที่ต่างประเทศ ก่อนเปิดตัวเป็นแฟนกัน ก็หายเกลี้ยงจากอินสตาแกรมของแม่หมูแล้วด้วย ทำเอาแฟนคลับใบเฟิร์น นาย สงสัยเข้าไปถามแม่หมูว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวข่าวสดได้สอบถามไปยังนักแสดงรุ่นใหญ่ พิมพ์ปกาเสียงสมบุญ หรือแม่หมู มารดาของพระเอกหนุ่ม นายณภัทรเสียงสมบุญ ถึงประเด็นข่าวดังกล่าว แม่หมูเผยว่าไม่ได้อันฟอลอาจจะเกิดขึ้นที่ระบบ เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คก่อน ตอนนี้มีกระแสเรื่องล่าสุด แม่หมูอันฟอลโล่ไอจีใบเฟิร์น ไม่ได้อันฟอลนะ คือบางทีไอจีมันไปกดอะไรแม่ก็ไม่รู้ แม่มีน้องผู้ช่วยคนหนึ่ง เขาช่วยดูแล ช่วยตรวจ แต่วันนี้ไม่ได้มา เขาจะมาหาแม่ทุกวันอาทิตย์ อย่างเมื่อวานก็อยู่ด้วยกัน คนก็ไปสังเกตว่ารูปของน้องใบเฟิร์นที่แม่โพสต์อวยพรวันเกิด เมื่อปีที่แล้วก็หายไป เดี๋ยวไปดูค่ะ เดี๋ยวแม่ไปดู คือบางทีแม่ลงไอจีไปโพสต์เฟซบุ๊กคือจริงๆ ไม่อยากให้คนใน Facebook เห็น มันก็ไปโผล่คืออันนี้ บางทีแม่ลงอะไรไม่รู้ ติดติดกัน 2-3 ครั้ง แม่คือกำลังงงกับระบบ คือตอนนี้มีคนตีความไปแล้วว่า คุณแม่มีปัญหากับน้องใบเฟิร์น อยากจะบอกอะไรไหม คือคนเป็นแม่ก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้หรอก ในเรื่องของการมีปัญหายืนยันตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่ะ ไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ เมื่อผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบอีกครั้ง ก็พบว่าใน IG แม่หมูเองก็ได้อันฟอลโล่ลูกชาย นายณภัทรด้วยเช่นกัน และน้องนายก็ไม่ได้ follow คุณแม่ด้วย แต่ทางใบเฟิร์นยัง follow แม่หมูอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะระบบ IG รวนจริงๆ ตามที่แม่หมูบอกหรือไม่ ต้องรอให้ทุกฝ่ายได้ออกมาเคลียร์อีกครั้งครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ